สายลมหนาวพัดโบกโบยพริ้วดูแล้วสวยใสใสเย็นลมเย็นไหวไหว สวยงาม บ้านอยู่ไกลธุรากันดานโรงเรียนอยู่หลังเขามีแต่เรา
ให้น้องด้วยเด้อลูก งั้นเก็บลิฟต์แล้วก็ว่านะ ว้ายอย่าเก็บลิฟต์นะ ตักลูก
เอาอีกอันนึง
อันนี้ตอง
เอาตองเอาใส่เป๋า
นี่ตองเอาทีนี้ก็เข้าไปทางโน้น อันนี้ได้สงสัยจะขี่ตังไปลูกไปโอ้เช้าเที่ยงแม่สัวขอบคุณค่ะ เก่งจังเลยโอ้ยเก่งเก็บดีๆนะลูกนะ
ใส่เป๋าไว้นะครับ
จับตังไว้ดีๆลูก
เราไม่มีใคร ยามร้อนแสนร้อนยามหนาวก็หนาวถึงใจ ไม่มีผ้าห่มคลุม กาย โรงเรียนมีครูหนึ่งคนครูผู้เสียสละตนอดทนอยู่
ชื่อมนทาค่ะ
ค่ะวันนี้ได้รับทุนการศึกษาจากบริษัท Ecocar รู้สึกยังไงคะ
ดีใจค่ะ
เราจะเอาทุนไปทำอะไรคะตรงนี้
ไปซื้ออุปกรณ์การเรียนค่ะ ชื่อเด็กหญิงณัฐนิดา
ค่ะวันนี้ได้รับทุนการศึกษารู้สึกยังไงคะ
รู้สึกดีใจค่ะ
แล้วเราจะเอาทุนนี้ไปทำอะไรคะ
เอาไป ให้แม่ค่ะ
อ๋อค่ะ
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
ไกลความสบาย ใช่จะวอนให้เห็นใจความสำนึกต่อเพื่อนไทยไทยกับไทยใหญ่แตกต่างกัน โรงเรียนของหนู อยู่ไกลไกลไกลอยากให้